สวัสดีครับ วันนี้พบกับพีทนะครับ ฝ่ายอะไหล่ฮาร์เลย์ พี เอ็น เอ พระรามสี่นะครับ วันนี้พีทจะมาแนะนำรถคันนี้ครับ เป็นรถอ่า Road Glide โคม finish นะครับ เป็นโคมทั้งคันอาจจะมาแนะนำใน step เบื้องต้นนะครับ ว่าพี่ๆออกรถกันไปเนี่ย เราจะแต่งอะไรก่อนดี มาเริ่มแรกเลยนะครับ ที่ตัวรถเลย ถ้าพี่ๆชอบฟังเพลงพีทแนะนำเลย อย่างคันนี้อ่า Rockford Fosgate stage สามครับ มีลำโพง มี amp เพิ่มปลอกแฮนด์มาหน่อยของ Kahuna ครับ ให้จับถนัดมือนะครับ กันล้มหน้ากันล้มหลังแบบแท่ง ใส่เป็นกรองอากาศ Extreme ครับ ก็จะสวยๆแบบนี้เลย Mid Frame Air Deflector ไว้สำหรับในกรณีที่พี่ขี่ไปปุ๊บ แล้วพี่จอดไฟแดง ความร้อนมันจะไม่ระอุเข้ามาหาตัวมากครับ ก็ช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งเลยครับ โช้คหลัง Öhlins ช่วยในการขับขี่ครับ นุ่มสบายขึ้นครับ ตัวนี้คุ้มที่สุดแล้ว แล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลย เวลาที่พี่ออกรถไปกันนะครับ จะได้ฟอปแค่อันเดียว พี่ก็แนะนำให้ทำเพิ่มอีกอันหนึ่ง ถ้าสนใจอะไรฮาร์เลย์รุ่นไหนครับ ไม่ว่าจะเป็น โอ อี เอ็ม เอง เป็น part หรือว่าเป็น accessory ของแต่งครับ แบบไหนก็สามารถติดต่อพี่ได้นะครับ ที่ AAS Metro Harley พระรามสี่ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง ครับ และคันหน้าเป็นคันไหน เดี๋ยวพบกันครับ ครับ